ครับสวัสดีครับพี่น้องครับตอนนี้ผมอยู่ร้าน เบียร์วุ้นนาแองนะครับนะ มื้อนี้ก็อยู่กับเชฟในนะครับ เชฟในเชฟประจำร้านนี่แหละ
เออเอ
<laughs> มื้อนี้เพิ่นมีเมนูมานำเสนอ
อ เออ
เมนูใหม่แม่นหยังแหน่ไอ้ในแม่นหยังแหน่ก่อน
โอ้ไอ เอาปากน้ำมาต้ม
เออต้ม
ต้มแล้วต้มแล้ว
ปากน้ำ
ต้มแล้วมาพันตัวมาพันกับไอ้ ผักไอ้ผักติ้วเนี่ยใบสมม่วงเนี่ย
โอ้มีผักอีหยังแหน่นี่
ห้อยใบสมม่วงผักติ้วหอมเปรย์
โอ
เออ้สะระแหน่ไปสะแหน่
หอมเปรย์สมม่วงนี่สมม่วงพี่น้องบ้านเฮาครับนี่สมม่วงสมม่วงนี่สิสมแบบ
เออ เออ สมโอ้สมแซ่บตัว
สมนัวๆจักหน่อย
ใส่ ใส่ไอ้แกงเห็ดใส่อันต้ม ไอ้ต้มส้มเขียดต้มส้มอึ่งนี่โอ้สุดยอดตัวนี่
เออ
เออ
อันนี้ผักติ้วก็มีแต่ว่าสิเป็นส้มคนละประเภทเนาะ
แม่น อืมแม่น
อันนี้สิส้มจี๊ด
เออ
แต่ว่าอันนี้สิส้มแบบนัวๆจักหน่อย
เออ
นะครับส้มโม่ง
สมแซ่บสมแซ่บ
ส้มโม่งพี่น้องส้มโม่งครับอันนี้
อืม บัดนี้ ใบกระโดนบัดนี้อืม
บัดนี้ตัดฝาดบัดนี้
อืมแนวความแซ่บบัดนี้
นี่ตัวนี้แนวผ้าแสบตัวนี้สิฝาด
อืม
ส้มโม่ง
อืม
บ่แม่นกระโดน
กระโดนกระโดนเออ
กระโดนอ่อนพี่น้องกระโดนอ่อนใบกระโดนก็มีนะครับ
เออ แม่นเอามาพันมาพันกันบัดนี้
ใบกระโดนก็มีมะพัน ครับเมนูนี่มีแต่อยู่ร้านเบียร์วุ้นนาแองนะ
เอออันนี้หอมเปรย์เนี่ยเอออืม
หอมเปรย์อีกมีหอมเปรย์พี่น้องหอมเปรย์อีก
เออ อันนี้ถ่ายทำมันก็บ่เต็มสูบปานใด
บ่เต็มสูบปานใด
เออ คือหมายว่าเออเดี๋ยว
<laughs>
ไอ้รอคลิปหน้า
รอคลิปหน้าคันจะกินนี่มาซิมเบิ่งโอ้แต่ว่ากินจังได๋นะกินคือเมี่ยงนี่บ่
เออ แม่น
ใส่ๆโซ่พี่น้องเบิ่งเพิ่น
พันตัวพันตัว
จักตอนโซ่จักตอน
เออพัน เดี๋ยวเออให้กุ๊ก
ให้กุ๊กส่งให้เบิ่งก่อน
ให้กุ๊กโซ่ก่อนนี่กระโดนเด้อพี่น้องเด้อ
กระโดนซะก่อนเอาตัวฟาด
เออบัดนี้
ตัวกระโดนใส่รถฟาด
เราจะเอา ติ้วเด้อบัดนี้
เอาติ๋วอ่อนพี่น้องติ้วบ้านเรานี่แหละ
เออติ้ว ติ้วอ่อนติ้วอ่อน
ติ๋วอ่อน
เออติ้วอ่อนบัดนี้ <coughs> ใบสะม่วงตัวอืม
สมม่วงเสียให้ความนัวคล้ายๆว่าอันติ้วนี่บ่ใส่ชูรสเนาะ
แม่น
สมม่วงนี่เพิ่นสิใส่ชูรส
แม่น
ความนัวสมอยู่ครับแต่ว่าสมคนละแบบ
อยู่ในตัวเพิ่นดอกเออ
สมอยู่ในตัวนี่สมม่วงพี่น้องสมม่วงนี่ตัวเด็ดนี่สมม่วง
นี่ <laughs> นี่ มะม่วงนี่
ใบสมม่วงพี่น้องครับ
โอ้ แต่บ่ทันได้กินก็น้ำลายแตกเอาคักแล้วเนี่ย
<laughs> เอาห่อบ่หรือจังไดบัดนี้
เออห่อตัวบัดนี้นี่
อ๋ออันนี้เป็นอีหยังน่ะปากน้ำ
เห็นบ่นี่ ปาก ปากน้ำเนี่ยนี่
ปากน้ำต้ม
หากินเออ
มานี่2 ชั่วโมงแล้วพี่น้อง
ต้มนี่สุดยอดนี่
เออ
บาดนี้เฮามาพันตัวบาดนี้เฮา
พันแล้วก็เอาแจ่ว
เออ แก้วบาดนี้
แจ่วเฮานี่เฮ็ดแบบใดนะแจ่วส้มเนาะหรือจั่งใด
แก้วส้มแก้วส้ม
เออเป็นแจ่วส้ม
แต่ว่าคันเอาไปพันเนี่ยนี่สิเป็นแก้วเพี้ยไปจังซั่นนะแก้ว
เออคันเนื้อแบบว่าเนื้อจุน่ะจะเป็นเพี้ยอันนี้เฮาคันเป็นปากน้ำเฮาเฮ็ดแจ่วส้ม
เออ แม่นนี่พี่น้อง
เป็นไดครับพี่น้องครับเมนูเฮา
เบิ่งดู เบิ่งกุ๊กสิชิมมันก่อนเด้อ
ห่อ
โอ้ย
เอาใส่ปาก
บ่ทันได้ใส่ปากคือน้ำลายแตกครับ
น้ำลาย <laughs> จุอีกทีนึงเอาใส่เพิ่นเห็นนำแน่เออ
อื
โอ้ยน้ำลายแตกพากเลยโอ้ย
ม
แต่ว่า ผู้อันเป็นเจ้าของรายการคือส่งอยากลองเบิ่งอยู่เด้เนาะ
อืม อืม
เออ
ลองตัวอืม
เมื่อกี้ไอ้นายว่าเฮ็ดจังไดก่อนนะเดี๋ยว
อืม เอากระโดด
เอาฝาดห่อบ่
กระโดดก่อนอืม
กระโดนซะก่อนกระโดนอ่อนพี่น้องยอดกระโดน
อืม อืมอืม
ผักกระโดนโคกเข้ามาพี่น้องครับกระโดน
อืม
ก็สิมีสองประเภทเนาะมันมีกระโดนโคกกระโดนน้ำ อันนี้เป็นกระโดนโคกกระโดนบกนะครับผมเอามาใบหนึ่งก่อนเด้อ
อืม
กระโดนโคกเป็นไดรสชาติคือน้ำลาย
อำลำเลย
คือห้องอื้อแท้
มันแซ่บมันแซ่บ
<laughs>
ผู้ใดผู้ใดได้เบิ่งคิวนี่แล้วยอมลายแตกเลย
โอเคกระโดนฝาดเนาะกระโดนอ่อนนะครับพี่น้องกระโดนอ่อนแล้วก็เอาผักติ้วบ่ปะนี่
เออ อื ม เอาเจ้าเอาเจ้าอืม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 
ติ้วใส่เนาะเอายอดติ้วอันนี้ยอดติ้วพี่น้องครับผักติ้วบ้านเฮาเด้อ
เออ
ยอดผักติ้วบ้านเฮา
อืม
นะครับ
อืม
ยอดผักติ้วผมเด็ดเอายอดมันเลยล่ะตัวเด็ดเลยล่ะเอามาใส่อีกทีนึงนะครับ
อืม
แล้วก็
สมองสมอง
สมโมงมาที่นี่ครับพี่น้องครับ
อืม
สมโมงนะครับสมโมงจะอยู่มุมนี้สมโมงนี่จะสมแสบผมเอาใบหนึ่งเลยผมมากินสม
อืม อืม แม่น
นี่สมโมง นะครับมาใส่ อันนี้มันปากน้ำเนาะปากน้ำเดี๋ยวเอามาจักตอน
เอา หอมเปรย์ใส่อีกนะ
มีหอมเปรย์อีก
อืม
เดี๋ยวปากน้ำผมใส่2ตอนเลยปากน้ำนี่เขาต้มจนสุกเนาะ
อืม อืม
ต้มจนเปื่อยแหละครับพี่น้องครับปากน้ำงัวโลนึงก็100กว่าบาท
แม่น
แล้วก็
อืม
หอมเปรย์
อืมหอมเปรย์กบ
หอมเปรย์กบกินตัวนี้จะให้รสชาติหอมหวานนะครับตัวนี้เป็นก้านเอาก้านก็ได้เนาะก้านหอมเปรย์ก็ได้ครับพี่น้องก้านหอมเปรย์
แม่นอืม
เน็บนะครับ ก้านหอมเปรย์เน็บแล้วก็แจ่วบัดนี้
<clears throat> โอ้ย
แจ่วลงจักหน่อยครับบัดนี้ก็บ่น้อยล่ะแจ่วก็จะเป็นแจ่วนัวๆจักหน่อยแจ่วส้มพี่น้อง
อืม โอ้แก้วส้ม
แจ่วส้ม
แซ่บขนาดเลยแก้ว
เฮ็ดรายการแข่งอีดโป่งล่างอยู่อันนี้ไอ้เขาอันสแต็กแดกตับบ่เฮาสแต็กแดกปอด นี่แหละ
<laughs> เออ
ห่อแล้วปุ่มใส่กันพี่น้อง
อืม
ปุ่มใส่กันเนาะปุ่มใส่กันแล้วก็
เออ
อ่ะ
โอ้ ได้แจก อืม
ปลาเนาะ
สิไปหากินไสน้อ
ปลาเนาะ
อืม อีพ่อเอ้ย
โอ้สูตรนี้บ่เคยกินจักเทื่อ
แซ่บอำลำเลย
ยำเข้าไปคำแรกฝาจวด
เออ
เจาะเข้าไปในมันส้มแตกพากออกมาตับปากเลยบัดเนี่ย
เออ เป็นได
มันไหลจวดส้มมา
เอออีพ่อเอ้ย เฮ้ย
ยำถือกันส้มโม่มันนี่ ส้มนัวจวดตามหลังบัดนี้พี่น้อง
เออ สิหากินไสบัดนี้พี่น้องเอ้ยคันบ่หาคันบ่มาหาไอ้ร้านป้อมนาแองนี่
ร้านเบียร์วุ้นน้าแองร้านป้อมน้าแอง
เออ
แต่กัดถือปากน้ำมันเป็นรสชาติเนื้อแบบนี้เนี่ย
อืม
ปักที่ทั่ว สูตรนี้สุดยอดไหม
สุดยอดสุดยอดสุดยอดอืม
ยกเครดิตให้เฮากุ๊กนะครับเชฟนะครับเชฟในพี่ในเด้อ สุดยอดเลย
อืม
สูตรนี้เนี่ยเฮ็ดกับซอยจุก็ได้
แม่น
แต่ว่าเขาเปลี่ยนแจ่ว
ถูกต้อง
จากแจ่วส้ม
เป็นแจ่วเพี้ย
เป็นแจ่วเพีย นั่นแหละ
เป็นแจ่วขม
เป็นแจ่วขม
อืม
ป้าโธ่ คือผักสามอย่างรสชาติตัดกันหมดเลย ป้าโธ่
คลิปหน้า มันจะมีเสริมหัวข่า
อ๋อ
กระเทียม
กระเทียมหัวข่าซอยหน่อยๆวะ
เออ แม่น
แล้วก็เอาพริกอ่อนเนาะ
พริกอ่อน
มาซอยเพื่อไปอยากเพิ่มความเผ็ดเข้าไปอีกหน่อยนึง
แม่น
ว่าแต่ว่าตำหนิกับพ่อแห้งเลย ยำคำหนึ่งหันกึดเข้าไปในจวดมันนึงแม่ไรมันน้ำ
บู
ผงปากแม่พ่อเนี่ยไอพี่พ่ออีแม่
นี่ตัวเอ้ยอืม
นะ นะครับ
สิหากินไสบัด
สุดยอดครับเมนูนี่หากินไสบ่ได้พี่น้อง นะครับอยู่ร้านเบียร์บุญน้าแองได้พี่น้องนะมาหอดสั่งได้ครับอันเมนูจักสิตั้งชื่อว่าหยัง ปากหนามห่อเมี่ยง
เออเออ
<laughs> มาสั่งอยู่ร้านเบียร์บุญน้าแองร้านไอ้ป้อมน้าแองพี่น้องครับ
เออมีที่เดียว
มีที่เดียว ในประเทศไทย
เนี่ย
ในโลกนี้
เออ
นะครับปากน้ำห่อเมียงนะครับปากน้ำห่อเมียง
เออ
ป่ะอีกจะข้ามไหมเนี่ย
เอาไหม
นั่นเห็นเป็นแสนแล้วโอ้ย
เงาอืม <coughs>
กระโดนขอพักง่ายๆจังหน่อยขอกระโดนใบง่ายจังหน่อย
เออเอาแล้วมันยังจวด
ขอกระโดนใบใหญ่เลยพี่น้องกระโดนใบใหญ่บางหันบ่คักปานใดมันสุดยอดนะครับเอาหอไอ หอมเปรย์ <coughs> นะครับการหอมเปรย์เอาใบใส่น้ำ
อืม เออนี่ผักติ้วเนี่ยผักติ้ว
ติวอีกก้านหนึงเลยใส่เป็นก้านเลย
เออ อืม
ติวใส่เป็นก้านไปเลยนะครับสมม่วงใส่บัดนี้สมม่วง
มะม่วงใส่บัดนี้ เอ อ
อีกเป็นใบ
อืม
สมม่วงเป็นใบนะครับ
อืม
สมม่วงเป็นใบแล้วก็
ปะ
ปกติเพิ่นใส่ตอนหนึง
อืม
ปากน้ำนี่ปากน้ำต้มสุกพี่น้องครับต้มสุกจนเปื่อยพุ่นล่ะ
อืม
ผมใส่สองเลยนะ
เออ
มันคักขอเป็นบวกเค็งๆเท่านั้น
มันคัก จะได้
ขอเป็นโบเข่งๆนะแล้วก็
เออ
แจวนะครับแจวลาดลงไปนะครับแจวลาดลงไปพี่น้อง
เออ นี่ จะกุกเดี๋ยวบ่เงินน้ำลายแตกคักเอ้ย
นะ <laughs>
เออ
โอ้ผมมักที่ว่าสมมันไล่ปากแม่จ้วแม่พี่น้องครับแบบห่อนะครับห่อดีๆนะห่อดีๆนะครับ
เออ เออ อืม
นี่โอ้ยอ่ะ
เว้ย
อืมอืม อืม
เออ สิไปหากินไสน้อยอีพ่อเอ้ย
อืม
อืม
คันมันเสี้ยนมาวิจารณ์น่ะ
เออ
พวกวิจารณ์เนี่ย
เออ
คือประกาศกันมันจะเขียนวิจารณ์เนี่ยกันในยำบาเรื่องนี้ประกาศตกบ้งเลงล่ะพี่น้อง
เออ
ประกาศตกบ้งเลงเลยล่ะมือตกตะเพื่อว่าไง
เออ
อืม
เออ หมดตอนนั้น ความแซ่บ
อืม สุดยอดเลยอ่ะ อืม
อืม
นะโอเคพี่น้องครับ คลิปนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าเต็มสูตรจะไม่ได้เบิ่งใหม่เมนูใหม่นะ
อ่า โอเคครับผม
อืม โอเคครับแล้วก็ติดตามกันน้ำแน่นะครับเดี๋ยวจะไม่เฮ็ดแนวกินสู้ใหม่กับเชฟในนะครับมื้อนี้นะครับเชฟประจำร้านนี่แหละ
อืม
นะครับผมโอเคครับสวัสดีครับพี่น้องครับ
ครับผมครับผม
สวัสดีครับ